โอเคทุกคนตอนนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox กับ map Pet Simulator X กันอีกเช่นเคยนะครับผมมาตอนนี้เรามาดูกันทุกคนว่าผมทำแบบอะไรได้เปล่าเปิดไข่รับ daycare อะไรแบบเนี้ยคือตอนแรกมันทำไม่ได้ไงเนี่ยเอาแก โอ้แล้วสัตว์เลี้ยงเทพๆมันอยู่เยอะมากเลยนะไอ้102 candy อะไรมันเนี่ยผมไม่เข้าใจอ่ะ ฮะ ผมอยากรู้มันคืออะไรวะ ไอ้102 แคนอะไรของมันสักอย่างนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันแสดงว่าไข่ผมก็น่าจะยังเปิดไม่ได้ใช่ไหม คิดว่าน่าใช่นะเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับผม ว่าผมสามารถเปิดไข่ได้ไหมซึ่งอาจจะมีโอกาสตก obby และไม่ตก obby ครับผมเฮ้ย เดี๋ยวอย่า เกือบแล้วเกือบตกแล้วกูเกือบตกแล้วตู โอเคขึ้นมา มาผมพร้อมนะ1 2ไป ชึบ ชึบโอเค มาเราขึ้นไปครับผมตรงนี้ถ้าเรารออีก30กว่านาทีเนี่ยก็จะได้ฟรีๆเลยนะครับผม ฟืบมาเรียบร้อยเดี๋ยวดูก่อนนะผมเปิดได้หรือยังอย่าตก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  เฮ้ยยังไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวก็ตกอีกเนี่ย ถ้าตกไปนี่เดี๋ยวได้แย่เลย เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนแล้วกัน นี่เอาใหม่เอาใหม่ แล้วก็ลงขึ้นไปใหม่ชืบโอเคเราไม่ได้แน่ เรียบร้อยขอให้เปิดได้เฮ้อะขอร้องขอร้องขอร้อง นะ รับ daycare ไม่ได้อย่างนี้ ผมอยากรู้ทำไมผมเปิดไม่ได้วะเงินผมก็มีพอแล้วนะ เนี่ยถามจริง อันธรรมดาก็เปิดไม่ได้ ทำไมอะ หรือว่าผมต้องรับ gift ข้างบนนี้ก่อน ทำไมมันเปิดไม่ได้วะพวกนี้อีเวนต์ไหมหรือยังไง มีตัวใหญ่ด้วยครับผม ทำไมมันเอ้ยทำไมถึงเปิดไม่ได้วะ อันนี้เปิดได้แค่ hardcore mode อย่างเดียวด้วยนะ ดูตรงนี้ นี่ผมไม่เข้าใจกับเกม Pet Sim จริงๆเลยนะครับผม ลงไปดูด้านล่างก่อนนะ อันนี้คือลงชามอครับผมดูดิ แล้วสัญญาผมอะไปไหนแล้วอะ ไม่รู้ ให้ว่าสัญญาผมหายวะ อ๋อลอยอยู่ด้านบนนู่น ลงมาแล้ว ลงมาด้วยแล้วทุกคน ผมจะได้ลงมาโอ้แล้วเมื่อไรผมจะเปิดสัตว์เลี้ยงได้ครับเนี่ยถามจริง ตายแล้วตูตายแล้วตายแล้ว ดูดิทำอะไรไม่ได้เลย เนี่ย เฮ้ยผมอยากไปแปลจริงเลยวะทุกคน แต่ว่าอะไรวะ เดี๋ยวถ้าผมรู้อาจจะเปิดได้นะครับผม โอเค ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคนไม่เข้าใจจริงๆ หรือว่าเราต้องเปิด quest ตรงนั้นให้หมดอะ ชึบ มาคุณมา ทำไมมันเปิดจ้าเปิดเย็นจริงๆจริงๆเลย ของใครเนี่ยอันนี้ของเพื่อนเหรอ อ่าฮะ เชิบ จัดมา ขูดไป ผมไม่เข้าใจว่าทำไม มันไปยากไปเย็นอย่างนี้ งงนะครับเนี่ย เปิดใครเปิดอะไรก็ไม่ได้ ปึ๊บ ชึบ นี่ ตัวนี้ ดอกไม้ ดอกไม้ เฮ้ย ผมอยากรู้ทุกคนใครรู้ช่วยบอกผมด้วยนะ คือมันผมจะเปิดไข่ได้ยังไงนะครับผม อันนี้ก็อยากรู้เป็นการส่วนตัวจริงๆ คือแบบไม่รู้จะเปิดยังไงดีนะครับผม มา ชึบส่วนได้ไข่ฟรีนี่ต้องการอยู่แล้วทุกคน อันนี้รู้อยู่แล้วว่าได้ไข่ ชึบตรงนี้เนาะ เฮ้ย เสียดายปะ อยากได้จุง ฟึบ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 เดี๋ยวไปเจอที่ตลาดดีกว่านะครับผม โอเค ทุกคนตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงกันในตลาดแล้วนะครับผม เราขอรู้หน่อยว่ายังไง โอ้โห5 billion เลยเหรอ แพงเกินไปมุ้ย อันนี้อีเวนต์เป็น rainbow ครับผม2 quadrillion 300 ล้านตัว mythic โน่นอันนี้ mythical 2 billion โอ้โห10 billion 80 ล้าน 100 ล้าน เชิบ อันนี้ 1B เป็น exclusive นะครับผม ไม่รู้กี่ point เหมือนกันนะ แต่ไม่อยากรู้ทำไม exclusive ที่ผมซื้อมาเอาไปทำไม่ได้วะ ไม่เข้าใจเลย นี่เปิดไว้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยแหละ เอ้า เดี๋ยวมาขึ้นระบังมาทุกคน อันนี้1 quadrillion เป็น golden อันนี้เป็น epic เนาะ ตัวละ2 ล้าน ก็อยากได้เร็วๆอ่ะทุกคน มันจะเปิดยังไงวะเนี่ย เฮ้ยมีคนได้แล้ว มีกี่ตัววะเนี่ย มีอยู่7,000กว่าตัวแล้วเหรอ อัปเดตแค่วันเดียวไม่ใช่เหรอ วันสองวันอยู่เลยทุกคน อันนี้ตัวอะไรเนี่ย อันนี้ ดีเจน8 600กว่า quintillion นะครับผม ให้ไม่ใช่600 quintillion ดิ600กว่า trillion โอ้โห15 bin 15 billion อันนี้เจ้าก้อนหินทุกคน13 billion นะครับผม เชฟ อันนี้อะไร12คอ 12 quadrillion 38ชึบชึบชึบ เฮ้ยมีตู้ใหม่แล้วเหรอ แล้วได้ยังไงอะไปดูก่อน ไปดูก่อนทุกคนว่าได้ยังไง สำหรับไอ้ตู้นี้ ไหนวะ แพนด้านี่ที่ 2.5 billion แพงอยู่เหมือนกันนะ พอสมควรเลยแหละ แพงอยู่แพงอยู่ เชิบ มาฝั่งนี้ครับผม นี่ไงตัวใหญ่อ่ะชี ก็ได้อยู่นี่ว่าแต่ละคน ทีนี้นี่ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ ไอ้นี่โอเค ไอ้นี่ได้ ไอ้นี่ได้เว้ย แต่มันไม่ให้กูเทแล้ว ไอ้นี่ก็ได้ ชึบปึ๊บปึ๊บ อือหืออือหือเอา ไปแล้วมึง ไปทำไมวะ เรียบร้อนเกินไปเปล่าน้องเบ่า1 ล้าน อยากลองไปเปิดไปอยากรู้จะได้เร็วขนาดไหน อยากรู้มันจะแบบดีไหมทุกคน อยากให้เปิดดู เฮ้ยเสียดาย เปิดไม่ได้สักทีไม่รู้มันเป็นไรนักหนาเนี่ย ไม่เข้าใจนะครับผม ให้เป็นไรมันก็มาเออเอามาเปิดร้านไหนละกันเนาะ มันบักอีกแกทุกคนบักเห็นตู้อีกแก เนี่ย เป็นตู้ทุกคนตู้นี้ได้ไหมเนี่ย โอเคตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ เชิบ ลองเอาอันนี้ขายตัวละ สัก75 ล้านละกัน ผมเราจะขายราคาไหนดี75 ล้าน ตัวหมวกฟางนี่เอาเป็นสัก80 ล้านละกัน อุ๊ยเดี๋ยวเกือบ80เกือบ8 ล้านละมึงถ้า8 ล้านนี่ก็ซวยแล้วนะ แล้วก็ตัว อยู่ข้างล่างอีก เอานี่ตัวไทเกอร์ตัวไอไทเกอร์นี่เอาสัก90 ล้านละกัน โอเคแล้วก็ตัวต่อไปสุดท้าย exclusive ตัวนี้เอาสักเท่าไหร่ดี250 ล้านเนาะ ขาดทุนมากนะผมเคยซื้อมาเท่าไหร่น่าจะประมาณ500 ล้าน550 ล้านเท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้นะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้2 billion เป็นอีเวนต์ ชึบชึบชึบ อันนี้2 คอ นี่180 ล้านเพื่อนขาย เอามาขายตัวเท่าไหร่วะ80 ล้านเท่าเพื่อนเลยนี่หว่า แต่ละผมมีเลือกเยอะกว่านะครับซื้อได้เลยครับพี่ ตืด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 ทุกคนไม่มีอะไรจะทำเลยว่ะเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปแปลภาษาแป๊บนึงว่ามันเปิดยังไงถามจริงทำไมมันเปิดยากเปิดเย็นจริงๆนะครับผมอ่ะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนละกันไว้เจอกันที่ปีหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบายเจอกันปีหน้าทุกคน